พี่น้อง ต้นคริสต์มาสเนี่ย สวยปะคะสวยปะ หนาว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 เย็นเย็นมือแข็งไปแล้วค่ะ อู้เย็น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  บ่คะบ่คะ อู้ งาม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  ไปค่ะ วันนี้ Sawnok พาไปเที่ยว เด็กน้อยเบิ้ง
คัก ขากลับพาไปทั้งหมด
ตรงนี้ Sawnok สรุปมันคืออย่างของ
ขากลับ
โอเคค่ะ พบตอนต่อไปค่ะ
ต่อเห็ดเก่า <laughs> ต่อเห็ดเคยมาเก็บไปกินนะ
โอ้พี่น้อง มันหนาวค่ะ มันหนาวเฮ็ดบ่ออกเลย
ตอนนี้หูได้หลายหมอ
ต่อเฮ็ดค่ะ เห็นแล้วคะ จะต้องพาไปเลาะอีกแล้ววันนี้ คิดฮอดพี่น้องค่ะ คิดฮอด บ่ได้ถ่ายคลิปค่ะ แต่ว่าวันเสาร์จะได้ถ่าย เป็นเมืองบ่ใหญ่ค่ะพี่น้องไปสามารถ ย่างรอบๆได้
ต้นโอกต้นหนึ่งงามงามเห็นบ่
อู้ต้นโอ๊กใหญ่อหลีค่ะเห็นบ่คะ
งาม
ใหญ่ ใหญ่อหลีต้นโอ๊กที่เขาไปเฮ็ด ถังไวน์ด้วยเนาะ
ทางเบียร์ทางไว้เลย
เออถังเบียร์ถังไวน์ มื้อนี้ก็วันทำงานของฮังการีอยู่ด้วยค่ะวันเสาร์วันนี้เขาบ่หยุดเพราะว่าเขาจะหยุดคริสต์มาส เห็นบ่คะพี่น้องฟังกับข่าวแต่เบิ่งในกล้องมันคือสิบ่มืดค่ะถ้ามองไปแล้วมัวไปหมดค่ะ หมอก ที่ตรงวงเวียนค่ะ วงเวียน ตรงข้างในนู้นค่ะจะเป็นท่ารถทัวร์ค่ะ อันนี้คือห้างสปา สปา ค่ะสปา สะดวกมาถ่ายรอบๆอันวิวให้ดูค่ะพี่น้องเห็นบ่คะ ก็ถ้ากล้องสั้นก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะยาง
หนาวจนคนตาเปียก
<laughs> หนาวจนคนตาเปียก
หนาวแฮะ
แต่ประเทศอื่นหนาวกว่าบ้านเฮาหิมะตกแล้ว นี่จนเย็นค่ะมือแดงเบิดค่ะมือ Sawnok แดงเบิดค่ะเห็นบ่คะ แดง ติดลบมาค่ะ จะติดลบ2 องศา หญ้าก็ยังเขียวอยู่เลยค่ะ
เขียวตลอด
บ่ตายติ โอ้
โอ้ยหนาวจนปวดหัว
<laughs> เอาหมวกบ่
ว่าหนูว่ามักใส่หมวก
<laughs> เพิ่นบ่มักใส่หมวก Sawnok เขามักใส่หมวก Sawnok เย็นหัว พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะข้างบนอ่านว่าจังไหนนะบาอะไรนะ บาลาซัก
บาเส
บาลาเซก <laughs> พี่น้อง
บาจะเซ
บาทาเซก พี่น้อง Sawnok อ่านมาอย่ารู้บาทาซากก็สั่นเห็นบ่คะ
โอ้
บาทาเซกบูดาเปสต์บ่ บูดาเปสต์เปสค่ะเห็นบ่คะโอ้ย Sawnok อ่าน
แกใส่มือเปียกหัวมือแล้วก็เสียบตรงไป
<laughs> Sawnok อ่านมาอย่ารู้
แล้วก็เสียบไปทั้งที่
<laughs> Sawnok อ่านภาษาฮังการีพี่น้อง
ทั้งบาย่า
Sawnok มั่วๆตุถูตุไทยไปแล้วค่ะเว้า
ก็ได้ไปบาย่าเดินเลย
ไปมั่วๆตุถู Sawnok บ่ฮู้ Sawnok อีเกนอีเกนอีเกน อีเกนฮังการีว่าใช่ค่ะ ภาษาอังกฤษคำว่าอีกอีเกน น้องอีเกนอีเกนฮิฮิ แล้วหัวไปแล้วพี่น้องเอ้ย อู้สะพาน รักสารสิน <laughs> บังพี่น้อง
กั้นหายใจมาย่างข้ามสะพานกองโดยความเล็บ
<laughs> เห็นว่าค่ะพี่น้องสะพานรักสารสินฮังการีค่ะบอนหาดอู้พี่น้อง
โอ้น้ำยังไหล
น้ำหลายหลาย
ตกทั้งคู่เลย
อู้ฝนตกบ่ค่ะ
ตกทั้งคู่
จะลงมาเบิกฟังนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ จะลงมาบ่เคยเห็นน้ำไหลวันนี้ทีค่ะนี่น้ำไหลค่ะ ที่มองที่ Sawnok ลัดดงลัดป่าแล้วค่ะไปทางพุ่นกับแมนค่ะ
ที่จริงถ้าแก้บ่ให้มาย่างเด้ เพิ่นว่าสิกลับบ้านแล้วเพิ่นย้านมาติดโรค
<laughs>
เพราะว่าอีกบ่กี่มื้อก็สิไปตรวจ อันโควิด
Sawnok กับบอส
RT-PCR
มากันสองคนมายางมาว่าอย่างนะคะอันถ้าว่าอันขี่รถก็คือบ่ได้ทายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ถ้าซื้อของหลายเพิ่นก็มารับ เพิ่นมารับ ไป
เพิ่นว่าถามมันไปส่งบ่หั่นน่ะโอ้ยเขาก็อยากย่าง
เพิ่น บางทีแต่ป่าเพิ่นมาส่งเพิ่นก็ท่าเฮาอ่ะเฮาก็สงสารเพิ่นว่านี่ย่างกันเป็นชั่วโมงอ่ะย่างบ่ที่เฮามากันเอง ย่างกันสองสามห่างก็ได้แบบนี้ค่ะ
เพิ่นก็บ่จมนั่นน่ะนะ
เพิ่นก็บ่จม แต่ว่าเฮาก็เกรงใจเพิ่น เพิ่นก็มักซื้อ เพิ่นน่ะโตการมักซื้อแต่เพิ่นซื้อเพิ่นบ่จม
เอ้ามันบอกบ่ใหญ่อีกแล้ว
<laughs>
ย่างไก่แท้ ว่าเจ้านั่น
ผู้บ่าวอีกแล้วพี่น้อง ตะแกนกเอิ้นสาวนกนะ
มีหอดหมา
เห็นผู้ใดก็ว่าอันผู้บ่าว Sawnok เบิดพุ่นน่ะจูงมา
ว่าเบิดบอนหา
ว่าเบิดบอนหาดค่ะเพิ่นว่า
เห็นเฮา เขาเอิ้น security บอนหาดเด้อนั่น
<laughs> ว่าเก่าไป <laughs> แล้ว
เอาผู้ใดมาเดือกตี
เราพูดว่าติ
คอยกลับมาตี2ตี3ตี4เราอยู่ปากซอยตลอด
แต่พูดถึงแล้วแข็งแรงนะเนาะ
เราบ่เคยนอน
เราบ่นอนเรายางกับคืนนะคะ
เขาเอิ้น security บอนหาด
พี่น้อง บาทาสาก
บาทาเท
บาทาเสก
มาจะใส่อยู่ว่าบาทาสา
พี่นะ
ตาดำ
บาทาสาก Sawnok บาทาเสกโอ้ยหัวสะดอกพี่น้องเลย ภาษาอังกฤษก็ยังบางคนที่ก็เขียนผิดเขียนถูกอะ
จะอ้างภาษาอังกฤษข้างหลังอ่ะ
โอ้ย Sawnok
ไม่ได้คิดหัวซื้อ
น้อง บาทาเสกบ่ น้องอ่านบาทาสากกับพวกนี้ค่ะเห็นว่าค่ะพี่น้อง เมืองหลวงไปทางนู้นเป็ดไปทางนี้ พี่น้อง
น้องหลวงใส่มือเทียบขวามือ ว่าจะสีตรงไป
ไปเสกตรงไป มันนี่คือคืนอยู่นะคะคือรถหลายๆอยู่วันนี้
คนเฮ็ดงานมื้อนี้ยังว่าคนเฮ็ดงานหลายๆ
จะตื่นเต้นหรอคะซื้อคริสต์มาส
เฉยๆเอาพี่นก ตาหนูคือไม่มา
โอ้เขาข้ามเขียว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 
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขียว
เรียน
แล่นมันไม่ไฟเขียวค่ะพี่น้องนี่ก็ไฟเขียวข้างหน้าให้เขาข้าม โอ้ยเมื่อยสามีกับเมื่อยค่ะ สิจอยดอกค่ะ คือจะจอย
ใส่เด้เพิ่นว่าเพิ่นจ้อยลงบอนจ้อยลงได้แม่บอนกินสลัดพรา
เงอ
จ้อยมองใด สลัด
ไป เขียวแล้ว เขียวแล้วข้ามได้ข้ามได้ ออกกำลังกายน้ำค่ะพี่น้อง ย่างออกกำลังกายน้ำ นี่ค่ะ
จะมีเหรียญแล้วบอก อายุบ่เหรียญ
เอาคนมีอยู่ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ Sawnok มานี่ค่ะเห็นบ่อู้รถหลายหลายมันนี่คนหลายค่ะ ช่วงนี้คนซื้อของ คริสต์มาสกันหลายค่ะ โลกก็สิซื้อ2 อาทิตย์พุ่นละค่ะ อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าอีก ไปอีกห้างหนึ่งเทสโก้ค่ะ Sawnok จะได้อันพวกอันแอลกอฮอล์เครื่อง แอลกอฮอล์ค่ะเห็นบ่คะพี่น้อง เต็มเลยค่ะคือสิคนหลายค่ะเนาะมัน ห้างนี่บ่ค่อยง่ายปานใดค่ะที่เดินค่ะ ค่ะงั้น Sawnok ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะถ้าถูกใจก็ฝากกด ไลค์กดติดตามให้ Sawnok นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ